สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับ15 วันก็เข้าสวนหนึ่งครั้งแทงทลายปาล์มนะครับ ปาล์มนี้ก็5 ปีกว่าเลยครับ เนี่ยทลายก็เท่านี้ครับ ลูกน้องแทงครับ3-4 คน 4-5 คน ให้ลูกน้องจ้างลูกน้องแทงครับผม วันนี้น่าจะได้สัก 4-5,000 กิโลครับวันนี้ลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่5 ตันน่าจะได้อยู่ ปาล์ม23 ไร่ ก็สวนปาล์มติดกับสวนยางครับผม อีกแปลงก็สวนยางสวนปาล์มอยู่ ติดกัน จ้างลูกน้องก็คิดเป็นตันนะครับ ตันละ700 บาท ตันนึงก็ 1,000 กิโลก็700 บาทถ้า5 ตันก็ ค่าแรงก็ 3,500 แล้วก็ปาล์มช่วงนี้ก็กิโลละ5 บาท 50 สตางค์ครับผม ต่อ1 กิโลนะครับ ถ้า1 ตันก็ได้ 5,500 บาท ต่อ1 ตัน ถ้าได้5 ตันก็ 5-6 ตันก็โอเคอยู่ พื้นที่ 23 ไร่แปลงนี้ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันกว่าจะเสร็จก็6 โมงเย็นนั่นแหละ เนี่ยครับทลายปาล์ม5 ปีกว่า อายุ5 ปีกว่า ก็เนี่ยทลายยังอันนี้ต้นอันนี้ยังไม่แทงอันนี้ก็สุกแล้ว นี่เดี๋ยวลูกน้องก็มาแทงยังมาไม่แทงอยู่ ช่วงก่อนกิโล10 บาท ขึ้นไป10 บาทตอนนี้มันลงแล้ว ลงมาหลายเดือนแล้ว เหลือโล5 บาทกว่า ก็เดี๋ยวพักเที่ยงประมาณ บ่ายโมงก็พักเที่ยงกินข้าวนี่มีกระท่อมกินข้าว เนี่ยเวลาสุก มันก็แดงเวลาสุก ทลายปาล์มลูกปาล์มมันนะ ทลายปาล์ม พอว่าเริ่มแดงปั๊บก็ เคี่ยวได้หรือว่าแทงได้แทง ใช้เสียมแทงก็ได้เคี่ยวก็ได้ มันได้สองอย่าง มีกระท่อมก็ดีหลายๆอย่างได้หลบฝนได้หลบแดดได้เวลาพักเที่ยงก็กินข้าว ข้าวก็จะคดมาจากบ้านเดี๋ยวแม่ก็เอามา วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับกว่าจะเสร็จ เนี่ยทลายก็เท่านี้ปาล์ม5 ปีกว่า ถ้าว่าไปช่วงเวลาประมาณ7 ปีอ่ะ 7-8 ปี ตรงนั้นทลายมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็โอเค ถ้าปาล์ม10 ปี20 ปีปาล์มอยู่ได้ถึงประมาณ30 ปีครับประมาณนั้นนะ อยู่ได้ถึงประมาณเกือบ30 ปีถึงจะหมดผลผลิตนะ เนี่ยเหมือนแบบนี้มันยังไม่สุก ก็ต้องไว้รอบต่อไป 15 วันอีก หรือว่า 20 วัน 15 วัน ถึงจะสุก มันเป็นช่วงนะครับ บางช่วงก็ลูกเยอะ บางช่วงก็ลูกไม่เยอะ ถ้าดูฝนนะจะดีหน่อย ถ้าว่าดูฝนนะปาล์มมันจะสุกไว แต่ถ้าว่าช่วงที่ดูแล้งอ่ะ ฝนไม่ค่อยตกอ่ะ มันก็สุกช้าอยู่ ตามมา มาอยู่ หมายไหนอ่ะ หมายไหนวะ มาอยู่ มาอยู่ มา ยับมาอยู่ มา ไปได้มั้ง กินข้าวไหม เดี๋ยวข้าวยังไม่มา ขอบคุณลุงป้าน้าอา เพื่อนๆ และพี่ๆ น้องๆ นะครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม